สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนมีนาคม 1-31 มีนา 2567 เรามาดูความรักความสัมพันธ์ราศีมิถุนนะคะ มิถุนเกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนาถึง 14 กรกฎาคมธาตุลมปลายธาตุมีดาวพุธเป็นดาวประจำราศีเกิดนะคะ ราศีดูได้ลัคนาดูได้นะ อ่ะ ดวงโดยรวมนะคะ ของคุณมิถุนนะ โดยรวมนะคะ มิถุนเป็นยังไงบ้าง ขอดูคุณมิถุนก่อน 8 เหรียญค่ะ Knight of Pentacles 7 ไม้ 9 เหรียญ 10 ดาบ 9 ดาบค่ะ ขออภัย <laughs> อ่ะ เรื่องราวของคุณมิถุนนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวของการตั้งหน้าตั้งตาขยันทำมาหากินหาเงินหาทองก็ได้ รู้สึกว่าจะเคร่งเครียดกับการหาเงิน เพื่อที่จะ เอาเงินไป สร้างอะไรสักอย่าง นะคะ เหมือนประมาณว่าอาจจะเครียดจากการทำมาหากิน เครียดจากเรื่องราวของความรักหรือเรื่องราวของชีวิตคู่ ก็เลยทำให้ ตั้งใจทำงานมากขึ้น เพราะว่าเรื่องของชีวิตคู่อาจจะไม่ประสบความสำเร็จ ก็เลย ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินอะหาเงินหาทองจะได้ไม่เครียด หาเงินเยอะๆทำงานเยอะๆจะได้ไม่เครียด ถึงคนคนหนึ่งที่ รู้สึกว่าเขาเหมือนวนเวียนอยู่ในหัวสมองอะเหมือนกับมันไม่ออกอะฝันเห็น คิดเห็น ทำอะไรก็เห็นแต่หน้าเขาอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ออกจากความรู้สึกสักทีนะคะ นอนหลับกลางดึกตื่นขึ้นมาก็เห็นเขาอีกแหละ ฝันเห็นแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็คิดเห็นเรื่องราวของเขาอยู่เสมอ อาจจะเป็นเพราะว่าจิตเราไปวนเวียนอยู่กับเขามากนะคะ อาจจะเป็นที่คุณมิถุนอาจจะพยายามหาเงินหาทองสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อที่จะคิดว่าคนคนนี้คือชีวิตเรา คนคนนี้คือคนที่เราจะสร้างชีวิตไปด้วยกัน มันก็จะอยู่ด้วยกันนั่นแหละ ก็เก็บเงินเก็บทองสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะประมาณนั้น แต่มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณมิถุนกับคนรักของคุณเกิดเป็นปัญหากัน จึงทำให้เกิดความรู้สึกเครียดนะคะ ประมาณนั้น หามาได้เก็บไว้ในกระเป๋าก่อนนะคะ เงินน่ะ อย่าเพิ่งเอาไปทำอะไรที่มันทำให้ เป็นการละเลงเงินนะ เพราะว่าช่วงเครียดเนี่ยมันสามารถเป็นไปได้หมดนะคะระมัดระวังด้วยนะ ทีนี้ขอดูคนรักของคุณมิถุนหน่อย เขาเป็นอย่างไรบ้างตอนเนี้ย สามเหรียญ Knight of Wands Knight of Swords เก้าถ้วย แล้วก็ราชาดาบ King of Swords ช่วงนี้อาจารย์ว่าเขาน่าจะมีการ เต็มที่กับการทำงานเหมือนกันนะคะ อยู่ได้สบายดีในที่ของฉัน เขาถือดาบด้วยนะคะ ตั้งท่าตั้งหลัก เข้มแข็ง อดทน อึด ฆ่าได้อย่าไม่ได้ ยอมหักไม่ยอมงอ อาจจะมีเรื่องอะไรที่มันเป็นความปุ๊บปั๊บ เกิดขึ้น โดยไม่ได้ตั้งใจอย่างเช่น มีเรื่องราวของอารมณ์ หุนหันพลันแล่น สาดอารมณ์ใส่กัน ไม่พอใจกัน เกิดความรู้สึก ความแตก จับได้ ความลับแตก อะไรพวกนี้ก็ได้นะ เขา คนรักของคุณมิถุนเหมือนประมาณว่าเขาไม่ได้ คือเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะแข็งอะค่ะ เป็นคนที่แข็ง ดูใจแข็ง ดูเข้มแข็ง ดูไม่อ่อนต่อพลังงานที่เกิดขึ้น มีเรื่องอะไรเขาก็เหมือน พอมีเรื่องอะไรปุ๊บเขาก็จะเหมือนกับ ตั้งดาบ ตั้งกำแพง เตรียมพร้อมรับมือมากกว่า ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันเตรียมพร้อมรับมือ นะคะ เน้นการทำงานช่วงนี้เน้นการทำงานมากขึ้น เพื่อที่จะป้องกันความรู้สึกคิดฟุ้งซ่านของเขาเองนะคะ ประมาณนั้น อยู่ได้อยู่เป็นอยู่ในพื้นที่ของฉัน ฉันอยู่ได้สบายดี แม้ฉันจะเครียดอยู่บ้าง แต่ฉันก็อยู่ได้สบายดีนะคะ พยายามคุมตัวเองด้วยอารมณ์ของการนั่ง นิ่งๆ แล้วก็เตรียมพร้อมรับมือนั่นแหละ อ่ะ ทีนี้ขอดูซิว่า เรื่องราวที่ผ่านมาระหว่างคุณทั้งคู่เป็นอย่างไร สองถ้วย ฉันรักเธอ เธอรักฉัน เรารักกันดี มีการเดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง นะคะ แล้วก็จริงๆต่างฝ่ายต่างก็มีเหตุผลของกันและกันนะ ฟังเหตุฟังผลของกันและกันเป็นอย่างดี เตรียมพร้อมที่จะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เตรียมพร้อมที่จะเป็นภรรยา ถ้าผู้ชายก็เตรียมพร้อมที่จะเป็นสามีที่ดี นะคะ อยู่ด้วยกัน แต่มันมาเกิดเรื่องราวของความไม่เข้าใจกัน ด้วยความหุนหันพลันแล่นด้วยอารมณ์ ด้วยความไม่เข้าใจกันในเรื่องราวของเงินก็ได้ เรื่องราวของ ผลประโยชน์ก็ได้ จึงทำให้คุณสองคนเกิดปัญหาความไม่เข้าใจกัน อาจจะมีแม่ผู้ใหญ่ ฝ่ายตรงข้ามฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ เป็นผู้ใหญ่ เกิดเข้ามาเป็นตรงกลางระหว่างความรักของคุณทั้งคู่ก็ได้ จึงทำให้ความวาดฝันวาดวิมานของคุณทั้งคู่ล้มละลายลง เพราะมีผู้ใหญ่เข้ามาก็ได้นะ หรือถ้าไม่ใช่ผู้ใหญ่ก็อาจจะเป็นญาติฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นผู้ใหญ่ หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นคนอื่น ที่เป็นมือที่สามเข้ามาร่วมด้วย อย่างเช่น คนที่เป็นความรัก ที่มากกว่าเราสองคน มีชู้สาวมีเรื่องราวของความรักที่ เป็นชู้สาวนั่นแหละนะคะ เข้ามาก็ได้ บางคู่บางกรณีนะ ประมาณนั้น ทีนี้ขอดูซิว่าพลังงานของคุณมิถุน ถ้าคุณมิถุนพูดได้บอกได้ คุณมิถุนจะบอกคนรักว่าอะไร กับปัญหาของความที่มัน ไม่เข้าใจกัน เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องผลประโยชน์เรื่องผู้ใหญ่ เรื่องความรักระหว่างเราเนี่ย ถ้าคุณมิถุนพูดได้จะบอกว่าอะไร Page of Cup Eight of Pentacles Strength Eight of Wands Page of Pentacles ถ้า คุณมิถุนพูดได้จะบอกว่า สิ่งที่เราเตรียมมา สิ่งที่เราเตรียมพร้อม สิ่งที่เรากะว่าเราจะเริ่มต้น ไปด้วยกัน เดินหน้าไปด้วยกัน เงินทอง รถบ้าน การเตรียมบางคนวางแผนการแต่งงานแล้ว หาฤกษ์หายามแล้วด้วยซ้ำนะคะ บางคนก็เตรียมพร้อม เตรียมการทุกอย่างไว้อย่างดี สิ่งที่เราเตรียมกันไว้ทุกอย่างเนี่ย เธอจะทิ้งมันเหรอ เธอจะทิ้งมันเหรอ ด้วยเหตุผลแค่นี้เหรอ ด้วยเหตุผลของเงินหรือเหตุผลของปัจจัยโดยรวมที่มันไม่ลงตัวกันเท่านี้หรอที่ทำให้เราสองคนจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ ฉันไม่เชื่อว่าเหตุผลแค่นี้จะทำให้เธอกับฉันต้องมามีปัญหากัน ฉะนั้นเธอเอาเหตุผลจริงๆ ที่เธอรู้สึกไม่พอใจหรือมันเป็นปัญหาเนี่ยมาพูดกับฉัน เอาตรงนั้นมาเคลียร์กันให้ฉันเข้าใจและกระจ่างกว่านี้ โดยที่ไม่เอาเหตุผลแค่นี้เล็กเนี้ยเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ยมาเป็นเหตุผลคุณควรเอาเหตุผลจริงๆมาพูดกับฉัน เคลียร์กันไปเลยว่ามันคืออะไรนะคะ เพราะว่าฉันก็ไม่เข้าใจชัดเจนขนาดนั้น แต่ฉันแค่อยากจะรู้เหตุผลจริงๆว่ามันคืออะไรนะคะ ประมาณนั้น ขอเหตุผลจริงๆ เพราะว่าสิ่งที่เราทำกันมาเตรียมกันมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว มันมากกว่าเหตุผลที่คุณเอามาอ้างว่าเราจะเลิกกันแค่นี้ประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ขอดูซิว่าคนรักของคุณมิถุนพูดได้บอกได้จะบอกว่าอะไร Page of Wands 2เหรียญ อ้าว The High Priestess Temperance และ The Judgment สิ คนรักของคุณมิถุนอาจจะไปได้ยินไปได้ฟังใครเขาพูดเรื่อง ของคุณมิถุนมาก็ได้ อย่าลืมว่าไพ่สลับกันได้นะ คุณมิถุนและคนรักของคุณสลับกันได้นะคะ เป็นไพ่โดยรวมนะ เป็นเหมือนประมาณว่าเขาอาจจะไปได้ยินได้ฟังใครพูดเรื่องคุณมิถุนมาว่า คุณมิถุนมีกิ๊กมีชู้มีความรักซ่อนแอบหรือมีการแอบซ่อนอะไรสักอย่าง อาจจะเป็นการแอบซ่อนกิ๊กชู้ก็ได้หรือแอบซ่อนการเงินก็ได้หรือแอบซ่อนทำอะไรลับหลังที่เขาไม่รู้ก็ได้ จึงทำให้เขาได้ยินมาได้ฟังมาแล้วรู้สึกมันเป็นความรู้สึกเคือง แล้วทีนี้ไม่ได้คุยกันไงไม่ได้เคลียร์กันไงก็เลยทำให้ เขาเข้าใจว่าคุณมิถุนเป็นแบบนั้น อาจจะทำงานมากเกินไปมิถุนทำงานมากเกินไปจนลืมดูแลคนรักก็ได้จนทำให้มันเป็นช่องว่างที่คนอื่นออกมาพูดว่าคุณมิถุนไปมีคนนั้นคนนี้เลยเอาใจออกห่างไม่ได้สนใจเสร็จแล้วคนรักก็เลยเข้าใจว่าคุณมิถุนเป็นแบบนั้นจริงๆทั้งๆที่คุณมิถุนอาจจะตั้งใจทำแต่งานหาแต่เงินแต่โดนคนอื่นใส่ความมาจึงทำให้คนรักเข้าใจผิดและใจเอาใจออกห่างแล้วก็เลยเกิดปัญหาเป็นประเด็นกันอยู่ในเวลานี้ก็ได้นะคะประมาณนั้นอันนี้คือความหมายของเขาคือเขารู้สึกว่าเขาอะคิดว่าคุณมิถุนนะเป็นคนที่มีความรักซ่อนแอบไปแอบมีคนอื่นไม่เหมือนเดิมเปลี่ยนแปลงไปฉันได้ยินมาฉันได้รู้มา จากคนที่เล่าสู่ให้ฉันฟังประมาณนั้น นะคะอันนี้คือเรื่องราวประเด็นที่น่าจะเป็นประมาณนั้นอันนี้คือส่วนมากนะคะที่เป็นประเด็นกันให้ไปพิจารณากันว่าตรงหรือไม่ตรงเพราะมันไพ่โดยรวมนะคะ ถ้าตรงก็สามารถไปแก้ไขได้ในส่วนที่อาจารย์อ่านให้ฟังก็ไปแก้ไขกันแต่ถ้ามันนอกเหนือจากนี้รุนแรงดูแปลกๆไม่แน่ใจก็ทักดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ได้นะคะจะได้รู้ไปว่ามันเป็นเรื่องอะไรกันแน่แน่ประมาณนั้นทีนี้ขอดูซิว่าเรื่องของคุณทั้งคู่ในวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรต่อไป7ถ้วย6ไม้ The Justice Knight of Cups แล้วก็ The Hierophant คุณสองคนน่าจะมีเรื่องราวของความเข้าใจผิดกันจริงๆแล้วคุณต้องสองคนต้องปรับความเข้าใจกันนะคะ มันมีหลายเรื่อง ที่นอกจากเรื่องตรงนี้ด้วยกระจุกกระจิกกระจอกกระแจกหลายเรื่อง หลายราวแล้วเอามาเคลียร์กันซะเรื่องที่มันยังค้างคาใจกันนะคะเคลียร์กันไปให้จบแล้วก็เอาเวลาพากันไปรีแลกซ์สบายๆเหมือนกับว่าอยู่ด้วยกันพากันทำกิจกรรมร่วมกันไปเที่ยวหรือทำโน่นนี่นั่นด้วยกันให้มันมีความเข้าใจกันมากขึ้นใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น อย่าฟังคนอื่นมากเกินไปดูเหตุดูผลดูความเป็นจริงด้วยนะคะแล้วก็มีโอกาสไปทำบุญร่วมกันหน่อยนะดวงความรักของคุณน่าจะคลอนแคลนเหลือเกินไปทำบุญด้วยกันเป็นการเสริมบุญบารมีคู่เพิ่มอีกจะทำให้คุณสองคนประคองกันไปต่อได้แต่อาจารย์ขอแค่ ความรู้สึกลึกๆที่มีเอาออกมาพูดถ้าคุณไม่พูดตอนนี้คุณจะไปพูดตอนไหนจะไปพูดตอนที่มันเลิกกันแล้วค่อยกลับมาพูดหรอมันพูดไม่ได้หรอกค่ะมันไม่มีโอกาสได้พูดด้วยซ้ำไปถ้ามีโอกาสพูดตอนนี้ก็พูดซะเคลียร์ซะความรู้สึกในใจที่มันรู้สึก มันเป็นความคาแคลงใจรู้สึกว่ามันอะไรที่มันไม่เข้าใจฉันไม่เข้าใจตรงนี้มันคืออะไรอะไรเงี้ยคุยกันซะแล้วก็ปรับความเข้าใจกันแบบคุยกันดีๆนะอย่าคุยกันแบบมาลงชงเชงแบบนั้นมันมีสิทธิ์ทะเลาะกันได้นะคะแต่ถ้าคิดว่าฉันเคลียร์ไม่ได้ฉันไม่รู้จะเคลียร์ไงก็หาทางออกไม่ได้ก็ทักหาอาจารย์ได้นะคะอาจารย์ก็มีวิธีช่วยนะคะให้คนรักของคุณกลับมาเข้าใจพูดคุยกันง่ายขึ้น ทุกอย่างมันมีทางออกนะคะ ถ้าคิดไม่ออกมันตื้อตอนนั้นก็พักสักพักหนึ่งให้สมองมันโล่ง แต่ถ้ามันไปไม่ได้ยังไงไม่ได้ก็ทักหาอาจารย์ได้นะ มาช่วยแก้ไขกันในเรื่องราวเหล่านั้น อาจารย์มองว่าไปกันต่อได้ค่ะ ไม่ได้เลิกไม่ได้ลาหรอก แต่ว่าคุณต้องปรับและแก้ก่อนที่มันจะเป็นเรื่องใหญ่ แต่ถ้าเป็นเรื่องใหญ่แล้วพังพินาศเสียหาย กลับมาให้อาจารย์แก้มันค่อนข้างยากนะคะ ถ้าจะแก้ตอนนี้อย่าให้มันเป็นหนักนะ อันนี้คือเรื่องของคุณมิถุนนะคะ ประมาณนี้ ถ้าใครต้องการให้อาจารย์ช่วยให้คนรักกลับมาเข้าใจกันก็ทักหาอาจารย์ได้นะคะ แล้วก็ใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะคะ ก็แอดไลน์เบอร์โทรมานะ ไลน์เบอร์โทร 0884531019 0884531019 แอดไลน์เบอร์โทรมานะคะ ID ไลน์อาจารย์ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอให้ด้วย ถ้าแอดเบอร์ไม่ติดก็แอดไลน์นะคะ ดูดวงทุกวันยกเว้นวันพระ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่าครูโปรโมชั่นกลางวันนะคะ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 299 บาท ถ้าใครต้องการเป็นคิวกลางคืนนะคะ ช่วงประมาณ 6 โมงไปจนถึง 3 ทุ่มนะคะ ช่วงนั้นเป็นค่าครูปกตินะ 599 นะคะ โปรแค่กลางวันนะ สะดวกช่วงไหนทักหาอาจารย์ได้นะคะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ไปแล้วขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ